สวัสดีนะคะ วันนี้เรามากินร้านสปาเกตตี้เส้นสดที่กำลังเป็นที่นิยมนะคะ ชื่อร้านยำยำอยู่ตรงซอยศูนย์วิจัยนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ทานให้ดูนะคะว่ามีเส้นอะไรบ้าง ซึ่งเราจองคิวล่วงหน้าประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ชื่อร้านเขียนแบบนี้
Ñam ñam. Ñam ñam.
ค่ะ ก็และจานแรกก็คือซีซ่าสลัด ชีสมาแบบสวยๆ แน่น ๆ เลย ต้องนำ มาแล้วค่ะ อันนี้สปาเกตตี้ชื่อว่า bucatini cacio e pepe นะคะเน่แล้วก็ เพสโต้ นี่ค่ะเพสโต้ซีฟู้ด แน่นๆ อ่ะไปค่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ bucatini ราเมนพาสต้านะคะ อันนี้มีความทรัฟเฟิลเบาๆ ใช่ไหม นี่ น่ากินมาก เดี๋ยวเราจะชิมแล้วค่ะ นี่ค่ะโบโลเนสของเรากับเส้น creste di gallo di rigate จากอย่าง น่ากินมากเลยจำชื่อเส้นไม่ได้ ขอช้อนส้อม ลูกค้า ค่ะ อันนี้เป็นสปาเกตตี้เส้นดำแบบหงิกๆนะคะ กับแซลมอน ซึ่งเป็นหนึ่งในเมนูประจำของที่ร้านนะคะ เราจำชื่อเส้นไม่ได้ค่ะ แต่ว่าดูเส้นที่นี่เส้นอร่อยทุกแบบเลยนะคะ จี พานาคอตต้าค่ะ ของหวานเป็นเมนูแนะนำของที่นี่นะคะ มีความดึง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  และข้างบนก็คือเป็นพวกเบอร์รี่นะคะ ค่ะ ก็ทานอิ่มแล้วนะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยอร่อยเนาะพาสต้าเส้นสดเส้นดีทุกแบบนะคะ เมนูที่ชอบของเราก็จะเป็นเพสโต้คุณเจชอบอะไรคะ
คาโบนาร่าครับ
น้องทรายอะคะ
ชอบขนมหวานค่ะพานาคอตต้าค่ะ
พานาคอตต้าจะนุ่มๆ เด้งๆนะคะ ทานอร่อยเนียนใช่ไหมคะ ค่ะ ลุงมาชอบอะไรคะ อ๋อ ลุงมาชอบเส้นดำแนะนำนะคะ ใครมาลองสั่งหลาย ๆ เส้นชวนเพื่อนมาหลาย ๆ คนนะคะ จองมาหรือลอง walk in ก็ได้นะคะ รอไม่นานค่ะ เราเห็นคน walk in ก็เข้ามาได้เรื่อย ๆ นะคะ ไปแล้วค่ะ ซอยศูนย์วิจัยนะคะ แวะมาค่ะ